A little bit of light, a little bit of gold. Under pressure, you start to fold like a diamond from cold. Maybe you are, maybe you are something I cannot define. Maybe you are, maybe you are the fallen kind. I lay in bed with violence, the silent side of me. We see where fire starts to breathe. When I would lay in silence, the voice inside of me made me use my mind right.
เฮ้ยแต่ประตูห้องเหนียวอยู่แต่แม่มันนี่ปวด
นี่ครับ สารคามเขต3นะครับ เมื่อเช้าเนี่ยก็เล่นดีนะเมื่อเช้านี้โอ้
เสียอย่างเดียว จบไม่ได้นะครับ
มหาสารคามเขต3พบกับทีม101เขต2นะครับ รายชื่อนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับทีม101เขต2นั้นประกอบไปด้วยเด็กมหาสารคาม3นั้นโอ้โห ลายมือมหัศจรรย์มากเลยจะอ่านออกไหมเนี่ย
คนเดียว นะ
เด็กชายชนะทิพย์กันดลนะครับเด็กชายธนพลพลบำรุงเด็กชายธนกันแก้วศรีหาเด็กชายอนาวิน นันทรักษ์เด็กชาย คณิสรผิวผ่องเด็กชายปกรณ์เกียรติ
ที่3ถ้วยใหญ่อยู่เด้อ
บัวเพชร เด็กชาย ธนกิจ
ที่3เอาไว้ได้ครับ
ชินวงศ์ เด็กชายวิทยากรไพฑูรย์เด็กชายพินพัฒน์
10,000 นะครับ10,000กับ 7,000ต่างกันอยู่นะครับ แก้ตัวครับแก้ตัวเรา
วัดเมืองเด็กชายธนวัฒน์ดวงมากผลเด็กชายธนวัฒน์บุตรวงศ์เด็กชายธนกรนามโยธาเด็กชายณภัทรกร นามพิมพ์เด็กชายชวลิตตองประเสริฐเด็กชายเดชาทิพย์ หีบแก้วเด็กชายธนวัฒน์ ขจรจักรเด็กชายธนวัฒน์ ขจรจักรนะครับและเด็กชาย อริยวัฒน์ กามสุขอ่านไม่ถูกขอ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามไลฟ์นะครับก็ขอจบไลฟ์ไว้เพียงแค่นี้นะครับ
ครับ
ก็
ผู้ชิงชนะเลิศนะครับ
สรุปผลนะครับชนะ
ยินดีต้อนรับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
2-1 นะครับ แล้วก็ได้ที่ 3ไปนะครับ
ประถมศึกษามหาสารคามเขต 3นะครับท่านสกุลแก้วพิกุลนะครับ
เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศหลังเกมให้ดูนะครับติดตามในเพจได้นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
วันนี้ท่าน มาชมมาเชียร์ ในคู่ชิงชนะเลิศนะครับ
ก็ตอนนี้กำลังจะถ่ายทำจากสำนักงานเขตแล้วครับถึง ความรู้สึกที่ได้มาร่วมรายการร้อยแก่นสารสินครับ นี่ก็ตากล้องนะครับกำลังเก็บบรรยากาศนะครับ
ยศนะครับให้กับ
แล้วก็รอรับรางวัลครับผม
กัปตันทีมเจ้าหนูเบอร์ 9เจ้าหนูเบอร์
เอ้ากัปตันเราไปไหนล่ะ
9คนนี้หน้าตาเหมือนแวร์ซองคอมปานีเลยครับ
เอา <laughs> บอกคือมาชูถ้วยนะมู
แวร์ซองคอมปานีนั้นเป็นผู้เล่นสมัยนั้นเลิกเล่นอยู่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ปัจจุบันนี้เป็นโค้ชให้กับบาเยิร์นมิวนิก
สุดมากครับสุดมากครับ แต่ว่าใจสู้ทุกคนมาเยี่ยมมากเลยครับวิ่งสู้ฟัดทุกคนครับทุกคน
ที่ประเทศเยอรมัน
ผมเหียนโพดครับ
ผมเห็นโหด
เหียนแม่งผมเตี้ยโพดครับ
เมื่อเช้าเนี่ยถ้ายิงตรงกรอบนะเราได้เข้าชิงแล้วเมื่อเช้าเนี่ย
ขอบคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต3ครับ
นิดเดียว
มันมาเผา
ท่านสกุลแก้วพิกุลนะครับ
ดีเกินไป ก็เลยขามค่ะ
และรางวัล
บินคือหมูเด้ง
รองชนะเลิศอันดับ2ครับก็คือผู้ที่ได้ลำดับที่3นะครับได้แก่ทีมจังหวัด ร้อยเอ็ดเขต 2 นะครับ
คุณเสียใจด้วยนะคุณไม่ได้เข้ากรมนะฮะคุณได้แค่ใบเหลืองครับ
ทีมจาก ร้อยเอ็ดเขต2พี่น้องที่เดินทางมาจากอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับวันนี้มาชิงชัย ได้อันดับที่3ไป
อันนี้ CK ครับ CK โอ้โห อนาคตไกลครับนี่ความหวังของทีมเลยครับ
บักลาเบอร์2เป็นลูกเคยแม่บ่ <laughs>
ว่าเป็นครับกับรายการบอล11คนครั้งแรกเป็นไงครับ
เชิญทีมร้อยเอกเขต2ครับรับรางวัลครับร้อยเอกเขต2ครับผม รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่ร้อยเอกเขต2ครับ ขอเชิญนักกีฬาและผู้ฝึกสอนนะครับ
คนละ300 บาทนะลูก
นักกีฬาและผู้ฝึกสอนครับผม เชิญครับเชิญร้อยเอกเขต2ครับ
ไม่ได้ ไปครับไป
เชิญครับ
ดูครับอันนี้
รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2 ครับ
คือกัปตันมารับรางวัลนะครับ
ในการนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต3ครับ
นี่
ท่านสกุลแก้วพิกุลได้กรุณาให้
อันนี้คือขี่หลังมารับรางวัลเลยนะครับ
เกียรติมอบรางวัลอีกสักรอบหนึ่งครับผมเชิญครับ
ลงไปไหมหน่อยไปเร็ว
พยุงเพื่อนหน่อยลูก
ไข่มันเล่นเหรียญมาเลย นี่ครับนี่ไข่จะมือช้าแล้วนี่
นี่เจ้าหนูกัปตันทีมจอมทัพเบอร์9ครับรับรางวัลกับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต2ครับ รายการนี้มีนักเตะยอดเยี่ยมด้วยนะครับมีถ้วยเกียรติยศให้กับนักเตะยอดเยี่ยมด้วยนะครับ
ยินดีด้วยยินดีด้วย
แล้วไปใช้แล้วล่ะคุณแม่ว่าหันว่าจะได้เกียรติ3มาเป็นลูกเขยอีกแล้วคนบ่ แต่เรียกตัวศาสตร์เนาะ <laughs> ในการนี้ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต3ครับท่านผู้อำนวยการสกุลแก้วพิกุลครับ ขอบคุณพี่น้อง
สวัสดีครับชื่อเด็กชายวรเมธเกื้อทานครับ มาจากร้อยเอ็ดเขต2ครับอำเภออาสามารถครับ ก็รู้สึก ดีครับ แล้วก็รู้สึกได้หาประสบการณ์ ครับ
อยากให้มีอีกไหม
อยากให้มีอีกครับ
ครับขอบคุณครับ มีคนต่อไปไหมอ่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนาธิกรมุนทนำ มาจากสพป.ร้อยเอ็ดเขต2ครับอยู่อำเภออาจสามารถครับและรู้สึกดีที่ได้มาร่วม เล่นในรายการนี้ครับ และ อยากจะบอกว่ารายการนี้ก็ ดีครับและอยากให้จัดขึ้นมาอีกครับ
ไหนคนต่อไป มาจากไหน เป็นยังไงครับวันนี้ สนุก วันนี้มาแข่งอะไรครับ ได้ที่เท่าไหร่ครับ ได้ที่เท่าไหร่ครับ โอเคขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมเด็กชาย
มาจากไหนครับ
มาจากร้อยเอ็ดเขต2ครับ
เป็นยังไงครับ
รู้สึก ดีครับที่ได้เล่น สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายชัยชาญครับมาจาก ร้อยเอ็ด วันนี้สนุกมากครับที่ได้เล่น และอยากให้จัดแบบนี้อีกครับ
ขอรูปรวมหนึ่งรูปนะคะขอวิดีโอรวมหนึ่งรูปนะครับ
เอาไป
หนึ่งสองเย้อย่างนี้นะครับ
เอามองกล้องลูกมองกล้อง
สุดยอดประมือตัวเองหน่อยค่ะ
ถ่ายปะถ่ายทีละคนละคนถ่ายได้อยู่ดอก ถ่ายทีละคนลูกเร็วไป
ครับ
ดีครับ
โอ้วันนี้น้องทีเคอยู่ปไหนนะครับ
ป.4 ครับ
โอ้อีก2 ปีนี่แบบปีหน้านี่เจิดเลยนะครับ FC นะครับน้องทีเค ครับ เป็นไงครับวันนี้ฮีโร่ รู้สึกไงบ้างครับ
ได้ปรับเยี่ยม
ใจครับ
ดีใจนะครับโอ้สุดยอดมากครับเป็นไงเมื่อกี้ใส่หมดแม็ก
แม็กครับเจ็บ
ชอบมากเลยลูกเลี้ยงขึ้นไปคนเดียวเลย <laughs> ชอบมาก โอ้สุดยอดนะ ฮาร์ดบีทนะครับ ไหมครับ อ๋อม วันนี้รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ดีครับ
ดีนะครับเนี่ยอ๋อมนี่ก็สุดยอดครับสู้ฟัดมากวิ่งใจใหญ่มากครับ เป็นไงครับพี่ ครับบ้าน เราขอความรู้สึกหลังเกมนะครับ
เละเทะครับ
เละ คนที่เละได้จากคนที่มาเอาบ้านสุดยอดมากครับ
ผมไปบอลไซมันนี่แหละครับ
โอเคครับ ก็เจอกันใหม่รายการหน้า
ครับ
นะเป็น FC นะครับอาสมานะครับผม เต้เป็นไงบ้างเต้
สนุกครับ
สนุกนะครับ
แต่ไม่ยิงยัง
เป็นไงครับขอสัมภาษณ์หลังเกมนะครับรู้สึกไงบ้างครับกับประสบการณ์บอลใหญ่ครั้งแรกครับ
รู้สึกสนุกครับ
สนุกนะครับ หมดไหมฮะ
หมดเลยครับไม่เหลือแล้ว
เป็นไงบ้างครับไหมกับประสบการณ์ครั้งแรกออกนอกจังหวัด สบตากล้องหน่อยครับอย่าขี้อายเลยครับโอ้หน้ามืดมากเลยครับ สัมภาษณ์หน้าห้องน้ำครับเป็นไงพัด
รอห้องน้ำครับ
เอาห้องน้ำไม่ใช่ครับหลังเกมมารู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีครับ
ดีครับ เราเจอกันรายการหน้า
ใช่ครับ